เออถึงสักทีนะครับ ฮัลโหล วันนี้เรามากันถึงร้าน Take a Breath นะครับ มีคนแนะนำมาว่าร้านนี้เออเป็นร้านที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่ข้างในเขาบอกสวยมาก มีทั้งนั่งใน indoor แล้วก็ outdoor ทำเป็นเหมือนกับโรงนาของต่างประเทศเลยครับ ลองเข้าไปดูข้างในนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็ดูทำเป็นธรรมชาติดีมากครับ มันทำให้ความรู้สึกเหมือนกับที่เราไปเที่ยวที่ แนวแนวเนเธอร์แลนด์ มันจะมีทุ่งหญ้าอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าในไทยเราก็คล้ายๆที่หัวหินบางที่นะฮะ ตรงนี้ก็ทำเป็นโรงนาทำอะไรสวยๆดีครับ น่าจะถ่ายรูปได้สวยมากเลย เหมาะกับที่จะพาเพื่อนพากลุ่มคนที่ชอบรักการถ่ายรูปถ่าย portrait มาถ่ายกันครับ ลองมาดูกันครับ ร้านนี้นะครับจะมีอยู่สองโซนด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นโซนฝั่งนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนะฮะ ป้ายจะบอกว่าปิดถึงสี่ทุ่ม แต่ถ้าเกิดเรานั่งอยู่แล้วเนี่ย เราก็นั่งได้ถึงห้าทุ่มฮะ last order จะอยู่ที่ประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่ม แล้วส่วนทางด้านนี้นะครับ ถ้าเราจะเน้นดื่มกาแฟกับเค้กที่อร่อยๆเนี่ยก็คือทางด้านนี้ แต่ last order จะอยู่ประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงนะฮะ น้องเขาแจ้งมาแล้วเมื่อกี้ เข้ามาดูกันครับ อันนี้ก็คือ signature ของทางนี้นะครับ lemon pound ได้ที่นั่งกันแล้วนะครับ กาแฟของ Take a Breath หอมรสชาติดีมากครับ และนี่คือ เค้ก lemon pie นะครับ วันนี้ผมมาเลือกนั่งข้างนอกห้องแอร์เพราะว่าเราอยู่ในห้องแอร์กันมาเยอะแล้วก็อยากจะนั่งชิมบรรยากาศของ แมกไม้ แต่ยังไม่มีสายธารนะฮะ บรรยากาศดูเหมือนกับนั่งที่ฮอลแลนด์มากเลยครับ ตรงนั้นก็เป็นเหมือนโบสถ์ของคอนสแตนตินนะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติให้ดูว่า จะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่กาแฟผ่านแล้วครับ
อันนี้เป็นกาแฟอะไรครับ
ผมดื่มเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับ อเมริกาโน่ร้อนของที่นี่ กาแฟจะไม่ติดรสเปรี้ยวเลยนะฮะจะออกขมกำลังดีคั่วปานกลางโดยประมาณนะฮะกาแฟจะหอมไม่เข้มเกินไปและไม่ออกรสเปรี้ยวมันจะทำให้เราสัมผัสกาแฟในโคนลิ้นได้ดี อันนี้คือสิ่งที่ผมรับมานะฮะ ส่วนเค้กเดี๋ยวผมลองทานดูนะฮะ เลมอนพาม โอ้เนื้อเค้กเขาจะจะคล้ายๆจะนุ่มๆนะฮะ เอ่อ นี่ครับจะนุ่มๆผมว่าเค้กลักษณะนี้ทานกับ เอ่ออเมริกาโน่ร้อนจะใช้ได้เลยฮะ อืม ออกรสชาติเปรี้ยวของเลมอนครับแล้วก็ความมันความหอมแล้วก็มีเค็มของ butter ตัดกับอเมริกาโน่ร้อน อืม กลมกล่อมดีมากเลยครับ มันจะไม่ไม่หวานนะฮะมันจะออกรสเปรี้ยวแล้วก็มันแล้วก็เค็มนิดๆของ butter นะฮะมันจะหอมเนยมากเลยครับ สงสัยชิ้นเดียวจะไม่พอแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ตากล้องผมขอเบิกสองชิ้นนะครับวันนี้ อืม สงสารตากล้อง อร่อยจริง เรามานั่งสักเวลาประมาณสัก บ่ายสามอย่างฮะกำลังดีแดดมันจะไม่ค่อยร้อนมากแล้วมันจะไปทางด้านตะวันตกไปเยอะแล้วแล้วโซนที่ผมนั่งตรงนี้จะเป็นเกือบมุมร้านของเขามันจะมองเห็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยพอดีเลยฮะมุมนี้ใช้ได้เลยครับ ยิ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ถึงช่วงที่อากาศหนาวนะฮะผมว่าด้านนอกเนี่ยที่นั่งจะต้องเต็มเต็มกว่าด้านในเยอะมาก นะฮะเพราะบรรยากาศนี้จะได้ feel ของต้นไม้ใหญ่ อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีลมเย็นสบายๆ background ของเราถ้ามานั่งถ่ายรูปกัน แบบคู่รักก็จะเหมาะมาก ต้องมาครับต้องมา วิวหลักล้านครับร้านนี้ อาหารหลักแสน อืมอร่อยจริงครับ Take a break ครับความหมายของเขาก็คือมาหยุดพักผ่อนที่นี่มาหายใจมาผ่อนคลายอะไรแนวๆนั่นแหละต้นไม้เยอะครับต้นไม้เยอะสวยมากบรรยากาศดีเอ่อ feel ก็ได้แนวๆเป็นแบบต่างประเทศเป็นโบสถ์คอนสแตนตินนะฮะ กาแฟ อาหารหรือว่าเค้กก็ใช้ได้ครับใช้ได้ บรรยากาศดีเหมาะกับการถ่ายรูปครับ อยู่โซนพุทธมณฑลสายหนึ่งผ่านไปผ่านมาก็หาจากใน Google Map ได้เลยนะครับ Take a break บรรยากาศดีครับอีกหนึ่งร้าน บ๊ายบาย